เก็บตกโค้งสุดท้ายใครจะปังงวดนี้ 16 เมษายน 67
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะในคลิปนี้เป็นการเก็บตกชุดตัวเลขที่ยังหลงเหลือแอดมินนำมาฝากในคลิปนี้เลยนะมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันนะคะสมุดมาปากกาพร้อมว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้นะทุกคนลองดูงวดนี้ก่อนนะอาจจะเฮงอาจจะปังก็เป็นไปได้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันเลยนะคะงวดที่ผ่านมาให้2ตัวลงล่าง09มาปรากฏว่าออก90ออกเป็นตัวกลับนั่นเองนะคะและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะซึ่งสำหรับงวดใหม่2ตัวลงล่างเขาให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วงวดนี้16เมษายนเด่นที่เลข9นะคะทุกคนจะมี91 97ตัวรองลงมาก็คือ67นั่นเองนะคะ91 97กับ67งวดที่แล้วเขาให้2หางงวดนี้เขาให้3หางมาสำหรับชุด2ตัวลงล่างมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเขาจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้เป็นข้อมูลใหม่แอดมินไม่ทราบฉายานะคะ16
และ
เมษายนให้มา2ตัวบนฟ้าให้มา3หางเลยจะมีเลข15 35และเลข95นั่นเองอีกครั้งนะคะ15 35และ95ก็ถือว่ามีเลขเด่น35กับ95เช่นเดียวกันนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมเลขของเขาก็สวยเช่นเดียวกันรวมไปถึง9559ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นที่ตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันนะคะและจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของคุณหญิงงามใจกันบ้างดีกว่าสำหรับเลขของคุณหญิงมีทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะคะทุกคนใบนี้นะคะ16
และ
เมษายนเม็ดเดียว3ตัวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข519 2ตัวเน้นๆเม็ดเดียวนั่นก็คือเลข19นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหม3ตัวชุดรองจะมี519 529 569และ589นั่นเองนะคะสำหรับคุณหญิงงามใจอีกชุดหนึ่งเม็ดเดียวเน้นๆ91
และ
3ตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข091ปรากฏว่าเลขของคุณหญิงงามใจทั้ง2ชุดเด่นตรงกันที่1991นั่นเองนะคะทุกคนเรียกได้ว่าเลขนี้นะคะ1991กับ9559เป็นเลขเด่นตรงกันมากที่สุดนะคะทุกคนเรียกได้ว่าเลขนี้นะดังตั้งแต่ต้นงวดยันท้ายงวดกันเลยทีเดียวนะคะและสำหรับใบนี้3ตัวชุดรองจะมีเลข691
เลข
091 096 และ 061 นั่นเองเน้นๆเม็ดเดียว 91 นะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับเลขนี้นะคะ และตามมาด้วยกับชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากแอดธีรพัฒน์นั่นเองเลขเด่น2ตัวบนฟ้าขออภัยค่ะเลขเด่น3ตัวบนฟ้า793 593 และ 573 นั่นเองนะคะทุกคนเน้นๆ793 กับ 593 ที่เขาวงกลมไฮไลท์ไว้ให้มาลุ้นกันจะมาไหม593 ก็เป็นเลขเด่นเช่นเดียวกันในงวดนี้นะคะและจากนั้นมาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนแอดมินไม่ทราบฉายาของเขานะคะให้มา3ตัวบนฟ้าจะมี260 306 270 และ 261 นะคะทุกคน2ตัวจะมี06 70 แล้วก็เลข61นั่นเองงวดนี้16 เมษายนมาลุ้นกันว่าเลขของเขาจะเข้าไหมรวมไปถึง2ตัวเขาก็ให้มาเช่นเดียวกันสำหรับ2ตัวลงล่างนะคะสำหรับเลข2ตัวลงล่างของเขาจะมี58 38 68 เน้นๆ58 68 นี้ถือว่ามาตรงกันเลยกับ2ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคแอดรัชนกมีโชคก็ให้2ตัวลงล่าง2หางเน้นๆ58กับเลข68มาเช่นเดียวกันก็ถือว่า58กับ68ก็มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคน58 68ก็เป็นเลขเด่นเช่นเดียวกันมาลุ้นกันจะมาไหมเลขออกวันพระนะคะส่วนเลข2ตัวฝั่งขวาของเขาจะมีเลข51 31และเลข61มาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดโตกันบ้างดีกว่าแอดโตให้มาในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะทุกคนฝั่งซ้ายเป็นชุดโค้งสุดท้ายของแอดโตนั่นเองเม็ดเดียวเน้นๆ85 3ตัวหางเดียวเน้นๆ285ส่วนฝั่งขวาเป็นชุดตัวเลขที่แอดมินได้นำมาฝากแล้วนะคะ2ตัวบนฟ้าเน้นๆ95 3ตัว395แล้วก็2ตัวลงล่างให้เน้นๆที่06นั่นเองมาลุ้นการจะเป็นยังไงก็ถือว่าเลข3ตัว395ของแอดโตนี้มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดธีรพัฒน์แอดธีรพัฒน์ให้593แอดโตให้395นะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดโตจะเข้าไหมนะคะมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะและต่อมามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะเป็นเลขจากคนรักธิดานาคราชนั่นเองนะคะให้มา3ตัว519 915 159และ195นั่นเองแน่นอนหางนี้นะตรงกันเลยกับเลขของคุณหญิงงามใจเช่นเดียวกันคุณหญิงงามใจก็ให้หางนี้มาเช่นเดียวกันนะคะคุณหญิงงามใจให้519นะคะทุกคนใบนี้ก็เรียกได้ว่า519 4ประตูนั่นเองมาลุ้นกัน2ตัวจะมี19 15 แล้วก็ 95 แอดมินจะพูดอยู่เรื่อยๆนะคะเลขเด่นตรงกันจะมี 19 กับ 95 เด่นตรงกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นงวดถึงท้ายงวดกันเลยทีเดียวนะคะมาลุ้นกันค่ะว่าเลขเด่นเลขดังจะมาไหมงวดนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะเป็นเลขเด่น2ตัวลงล่างงวด 16 เมษายนเด่นที่เลข 6 2 หางเน้นๆนั่นก็คือเลข 60 กับเลข 65 นั่นเองอีกครั้งนะคะ2ตัวลงล่างเน้นๆที่ 60 กับเลข 65 เด่นที่เลข 6 มาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมเพียง2หางเท่านั้นสำหรับชุด2ตัวลงล่างนะคะและสำหรับใบนี้นะคะเป็นเลขทูบจากธิดานาคราชนั่นเองนะคะเลขทูบจากแอดธิดานาคราชให้มา3ตัวก็คือ951นะคะซึ่ง3ตัวเขาก็ให้ตัวนี้4กลับที่แอดมินให้ดูก่อนหน้านี้ใบสีแดงและเลขทูบของเขาก็คือ951นั่นเองนะคะมาลุ้นการจะมาไหมเรียกได้ว่า3ตัว951 915นะคะทุกคนเป็นเลข3ตัวที่เด่นตรงกันตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะ951 519นี้ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของคุณหญิงงามใจคุณหญิงงามใจก็ให้519 591มาเช่นเดียวกันตรงกันเลยนะทุกคนมาลุ้นการจับมาไหมนะคะรวมไปถึงเลขปิงปองของเขานะคะปิงปองของแอดธิดานาคราชนะคะจับปิงปองได้3ตัว119นะคะ2ตัวก็จะมี11 19นะคะทุกคนเลขทูบบวกเลขปิงปองตรงกันที่1991เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเลข1991ตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันรวมไปถึงเลข95ในช่วงสุดท้ายเลข9559ก็ยิ่งเป็นเลขดังเช่นเดียวกันนะทุกคนมาลุ้นกันเลขเด่นเลขดังจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะและทีนี้มาดูการที่ใบสรุปเลขนะคะทุกคนสำหรับใบสรุปเลขแอดมินได้นำมาฝากแล้วตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนนะคะทุกคนลงไว้ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนแล้วนะคะเลขสรุปนะคะ6หางจะมีเลข 89 08 16 06 19 และเลข 92 นั่นเองนะคะส่วนตัวรองจะมี 0550 แล้วก็ 68 นะคะทุกคนรวมไปถึงใบนี้ที่แอดมินให้นะคะทุกคนแอดให้ตัวนี้นะคะจะมี 96 79 50 แล้วก็ 95 แล้วก็เด็กบอก 31 นั่นเองลงไว้วันที่ 13 เมษายนก็คือเมื่อวานที่แอดมินได้นำมาฝากนะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินเราจะทราบผลไปพร้อมๆกันเลยงวด 16 เมษายนนี้นะคะขอให้เฮงขอให้ปังกันทั่วหน้าค่ะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจและในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้วก็ขอให้สอบผ่านในงวดนี้นะคะทุกคนชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะทุกคนใครที่สอบไม่ผ่านลองสอบซ่อมงวดนี้ดูอาจจะเฮงอาจจะปัง3ตัวก็เป็นไปได้นะคะ พรุ่งนี้เราจะเจอกันในคลิปคืนหมาหอนนั่นเองนะคะทุกคนเลขด่วนขบวนสุดท้ายแล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน อย่าเจ็บ อย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮงเฮงมันหมาน สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ